มายาออนทัวร์
สนับสนุนรายการโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง สอง เก้า สอง และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หนึ่ง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนนะคะในรายการ Maya on Tour มาอีกแล้วนะคะเจอเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะเวลาดีๆแบบนี้ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าช่วงนี้ฝนจะพาไปทัวร์ที่ไหน ไปดูเรื่องราวของใคร ใครทำอิตอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะก็นำมาฝากกัน โดยเฉพาะเรื่องราวนะคะของเรื่องของซีรีส์วายเอ่ยศิลปินนะคะดาราที่คุณชื่นชอบนะคะวันนี้จะไปเจาะลึกที่ใครต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ แต่ช่วงนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะเสาร์อาทิตย์แบบนี้คุณผู้ชมทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร ติดตามรายการของเราได้ตลอดเลยนะคะหลากหลายช่องทางด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้อยู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องการห้ามตกนะคะใครที่แบบว่าพักผ่อนวันสบายๆหากิจกรรมทำร่วมกันกับครอบครัว แต่ก็ยังคงต้องรักษาความสะอาดนะคะ อย่าลืมนะคะที่สำคัญค่ะพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะออกกำลังกายสักนิดหนึ่งนะคะร่างกายจะได้แข็งแรงสู้กับภัยโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูหนุ่มคนนี้ค่ะบิวกิ้นพุฒิพงศ์นะคะเทพบุตรสุดหล่อของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นความสามารถของเขาแล้วนะคะเรื่องการร้องเพลงไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นคนที่เสียงดีมากล่าสุดทางนาดาวมิวสิกนะคะ comeback กลับมานะคะเรียกได้ว่าได้ส่งซิงเกิลใหม่ เอาใจแฟนๆเลยทีเดียวนะคะกับซิงเกิล I ไม่โอนั่นเองค่ะโดยเป็นการประสานแนวดนตรีแบบว่า soul city pop นะคะปลุกจังหวะหัวใจให้ตึกตักตึกตักในบรรยากาศที่แสนสดใสค่ะวันนี้เนี่ยนอกจากจะอัปเดตผลงานแล้วนะคะก็ยังได้เปิดใจถึงเรื่องความสำเร็จทางการแสดงของเขาอีกด้วยแปลรักฉันด้วยใจเธอเรียกว่าประสบความสำเร็จมากนะคุณผู้ชมค่ะอ่ะเรียกได้ว่าเขาเนี่ยได้คว้ารางวัลนำชายและก็รางวัลใน part ซีรีส์อีกเพียบเลยนะคะงานนี้จะรู้สึกอย่างไรมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
ก็จริงๆ inspiration เนี่ยได้มาจากจริงๆแล้วพอมันเป็นเพลงที่ มันเป็นเพลงที่ไม่ได้มีการเกี่ยวเนื่องกับซีรีส์เป็นเพลงที่เหมือน เผยความเป็นศิลปินเต็มตัวอะไรเงี้ยครับผมหลังจากที่เหมือนหายไปตั้งแต่ก่อนในใจอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า ตั้งแต่เราได้ไปเก็บประสบการณ์ลองไปทำเพลงหลายๆหลายๆเพลงมาเราก็รู้สึกว่าสำหรับเพลงนี้ที่มันเป็นตัวตนของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ได้มีโจทย์อะไรมาครอบเราก็รู้สึกว่า อยากจะเอาความเป็นตัวตนเราอะลงมาอยู่ในนั้นซึ่งจริงๆผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงโซล หรือว่าเป็นพวกอะไรที่เป็น city pop อะไรเงี้ยเป็นเพลงแบบเพลงเก่าๆแปดสิบ เก้าสิบอะไรเงี้ยครับ หรืออาจจะเก่ากว่านั้นหรืออาจจะใหม่กว่านั้นด้วย คือจริงๆคือชอบฟังโซลก็รู้สึกว่าพอวันที่เราจะทำเพลงที่ เป็นเพลงของเราเรารู้สึกว่าเราอยากจะเอารสนิยมของเราเอาตัวตนของเรา ลงมาอยู่ในเพลงเพลงนี้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ เพลงเล่าถึงอะไรเพลงก็จะเล่าถึงจริงๆเป็นความรู้สึกของ คนคนหนึ่งที่เหมือนว่าไปหึงหวงคนอีกคนหนึ่งที่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันอะไรเงี้ยครับมันเหมือนไอไม่โอก็คือเหมือนไอไม่โอเคที่ยูอาจจะไปอยู่ใกล้คนอื่นหรือคนอื่นอาจจะมายุ่งกับกับยูหรือว่า ยูไปไปมีคนอื่นมามาแย่งจีบอะไรเงี้ยเหมือนเราเราเหมือนเราเป็นแฟนคลับเราเป็นติ่งเขาแล้วเราไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับเขาอะไรเงี้ยไปหึงหวงเขา อะไรอย่างเงี้ยครับ คิดว่าเหมือนหรือแตกต่างจากเพลงที่ผ่านมายังไงบ้างจริงๆก็ค่อนข้างค่อนข้างต่างในมุมที่ว่าเพลงเนี้ย เรามีโอกาสได้ลงมาทำเองเยอะลงมาเรียนรู้งานเยอะแล้วก็เรามีโอกาสได้ตัดสินใจเกี่ยวกับรายละเอียดของเพลงเกือบจะทั้งหมดแล้วก็อีกอย่างนึงคือเป็นเพลงเร็วครับ เป็นเพลงเร็วที่จริงๆแล้วตัวผมเองไม่เคยทำเพลงแนวนี้มาก่อนคือเป็นเพลงที่ค่อนข้างมีจังหวะแล้วก็มีท่าเต้นมีอะไรอย่างเงี้ยคือ ยากเหมือนกันเพราะจริงๆปกติเป็นคนที่ร้องแต่เพลงช้าแล้วก็ เวลาร้องให้มันเด้งให้มันกระชับอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยถนัดอาจจะต้องใช้เวลาฝึกเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นเพลงอย่างที่บอกเป็นเพลงที่เป็นคอนเทนต์ตัวเองเนาะ บิวกิ้นมีส่วนร่วมอะไรกับเพลงนี้บ้างจริงๆตั้งแต่ตั้งต้นเลยครับเราก็มีโอกาสได้ เหมือน พี่ๆในนาดาวเขาก็รู้สึกว่าอยากให้เราเหมือนเป็น ผู้กำกับของเพลงเราเองอะไรเงี้ยมันเหมือนเราก็ มีโอกาสได้เลือกโปรดิวเซอร์ที่เราอยากจะทำงานด้วยมีโอกาสได้ เลือกแนวเพลงที่เราอยากจะทำเนื้อคอนเทนต์เนื้อเพลงที่เราอยากจะเล่ารวมถึงคนทำงานทั้งหมดรวมถึงรายละเอียด detail ของ ของเพลงทั้งหมดเราก็มีโอกาสได้อยู่ร่วมตัดสินใจด้วยอะไรเงี้ยก็คือพี่เบลสุพลก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้แล้วเขาก็เหมือนเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้การทำงานทำเพลงไปด้วยเราก็เหมือนว่าได้มาฝึกงานในการทำเพลงแล้วก็เรียนรู้งานเบื้องหลังของเพลงเยอะมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
นะคะก็ได้พูดถึงแรงบันดาลใจนะคะกลายเป็นเพลงไอไม่โอที่คุณผู้ชมก็ได้รู้แล้วว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะความแตกต่างจากผลงานที่ผ่านมาก็แน่นอนก่อนหน้านี้หลายคนก็ได้ติดตามไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลไหนจริงๆนะเสียงร้องของเขาคือแบบว่า คือมันอินมากอะมันลึกมากแล้วมันคือแบบด้วยหน้าหล่อๆเสียงดีๆขนาดนี้โอ้หลงไม่ไหวแล้วจริงๆคุณผู้ชม ทีนี้เราไปพูดถึงการ comeback กลับมาสักนิดหนึ่งนะคะความคาดหวังครั้งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ให้เขาได้มา spoil แนวซิงเกิลต่อไปหน่อยว่ามีอย่างไรเป็นสไตล์แบบไหนดีนะคะ เดี๋ยวไปฟังจากหนุ่มบิวกิ้นค่ะ
ก็จริงๆผมว่าอย่างที่บอกมันคือสิ่งใหม่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราอยากให้เราอยากให้คนเชื่อเราและยอมรับในสิ่งที่เราทำเนี่ยผมสำหรับผมนะมันเหมือนเราเราไม่เคยทำสิ่งนี้กับกับ fanbase ของเราเราพอวันหนึ่งที่เราสร้าง identity ความเป็นตัวเองแบบนี้ออกไปเราเราไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอปล่อยไปแล้วเราได้รับ feedback ที่ดีเราก็ happy ว่าเออคนเปิดรับเราในการที่เราทำเพลงแบบนี้ออกไปคน happy กับมุมนี้ของเรากับกับความเป็นรสนิยมความเป็นตัวตนของเราอะไรเงี้ยครับจริงๆผมว่ามันก็ยังอยู่ในในในกรอบของความเป็น soul อยู่เนี่ยนะครับเพราะว่าจริงๆเราเราเริ่มเริ่มต้นตรงนี้แล้วแล้วผมคิดว่ามันก็น่าจะดึง element อะไรหลายอย่างมาอีกในเพลงถัดไปอะไรเงี้ยก็เพลงหน้าก็จริงๆยังยังยังบอกได้ไหมบอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้บอกได้แค่ว่าจะมีความเป็น soul มีความเป็น soul แล้วก็จริงๆมีเออ soul อ่ะนะโอเครอติดตามแล้วกันนะครับผมนี่
โอ้ยดีจังเลยทำอะไรก็ดีจริงๆ คนนี้นะคะ ก็ต้องให้นะคะคุณผู้ชมติดตามด้วยละกันไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลนี้ที่เพิ่งปล่อยไป หรือว่าจะมีซิงเกิลไหนผลงานไหนก็ตามนะคะสำหรับเรื่องราวความรู้สึกดีๆกันบ้างกับคู่จิ้นต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยนะเป็นคู่ที่น่ารักที่สุด เวลาเขาพูดถึงกันเนี่ยมันจะมีความรู้สึกบางอย่างที่หลายคนสัมผัสได้เหมือนฝนไหมสัมผัสได้ว่ามันมีความลึกซึ้งมันอินอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวให้บิวกิ้นเนี่ยพูดถึงคู่จิ้นอย่างพีพีหน่อยนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับการให้กำลังใจเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็กระแสกระแสนะโอ้โหดิฉันก็เสียงสูงไปเลย กระแสแปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะ พูดถึงหนุ่มพีพีอย่างไร เพราะว่าคู่นี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวไปฟังค่ะ
ก็จริงๆพีพีก็ให้กำลังใจตลอดจริงผมกับพีพีเราให้กำลังใจแล้วเราก็ support กันตลอดหมายถึงวันที่วันที่ผมก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินครั้งแรกร้องเพลงแรกพีพีเขาก็เป็นคนที่อยู่ข้างหลังและ support ผมตลอดวันหนึ่งที่พีพีออกเพลงห่มผ้าเพลงเดี่ยวเพลงแรกเราก็ happy แล้วเราก็ภูมิใจในตัวเขามาตลอดเหมือนกันมันเหมือนเราเรียนรู้แล้วเราเติบโตแล้วเราสนับสนุนกันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆผมว่าเราขอบคุณถ้าถามผมขอบคุณเลยผมขอบคุณพีพีที่ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเดินทางเรียนรู้กันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยโปรโมทเพลงนี้ซึ่งเขาผมว่าผมว่าเขาทำอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาเราเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันค่อยๆมี progress ในการทำงานตรงนี้ด้วยกันเราค่อยๆเติบโตแล้วเราค่อยๆประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันเราค่อยๆเหมือนเดินทางไปพร้อมๆกันตลอดไม่มีใครทิ้งใครอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะเป็นหนึ่งคือเราอาจจะไม่ได้ทิ้งกันสองคือจังหวะหรืออะไรต่างๆมันอาจจะทำให้เราได้เดินทางร่วมกันมาตลอดมั้งผมว่ามันพิเศษมากในมุมที่ว่า มัน ขอบคุณขอบคุณพีพีที่ที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวที่เรา support กันมาตลอดผมว่าถ้าไม่มีพีพีผมคงไม่สามารถเดินมาถึงตรงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพขนาดนี้อะไรเงี้ย ขอบคุณทีมงานแปลรักที่ ที่เต็มที่แล้วก็ทุกคนทำงานด้วยความรู้สึกที่อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็ เราทำงานเนี้ยผมเชื่อว่าทุกๆคนที่เป็นทีมงานแปลรักจบงานมาแล้วทุกคนเนี่ยภูมิใจที่เราได้ทำแปลรักภูมิใจที่เราทำออกมามันออกมาได้ดีที่สุดแล้วผมก็ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆผมเชื่อว่าจริงๆแล้วรางวัลทุกๆรางวัลเป็นรางวัลของ ของทีมงานทุกๆคนนะครับคือ ผมเป็นเหมือนนักแสดงเบื้องหน้ามากกว่าเป็นคนที่เป็นปลายทางของการทำงานแต่ไปถึงต้นทางไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างตั้งแต่บทยาวจนมาถึงคนที่ทำทุกรายละเอียดของซีรีส์นี้ผมว่าทุกคนเนี่ย คือองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้สุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันออกมาดีที่สุดหรือแม้กระทั่งการแสดงของผมมันออกมาดีผมว่าทุกอย่างมันมีผลหมดนะก็ขอบคุณทุกๆคนผมว่าทุกๆรางวัลทั้งสี่รางวัลมันคือความสำเร็จของทุกๆคน นะ
นี่เลยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับคู่นี้นะคะแม่พอพูดถึงก็อินก็ฟินกันขนาดนั้นเลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวจะให้บิวกิ้นเนี่ยขอบคุณแฟนๆสักนิดนึงค่ะคือต้องบอกว่าความรู้สึกในใจที่มันเปี่ยมล้นเนี่ยที่มอบให้กับแฟนคลับของเขาเนี่ยมันจะภูมิอ่ามันจะลึกขนาดไหนมันจะมากมายท่วมท้นขนาดไหนแล้วก็ให้อัปเดตผลงานหน่อยนะคะทั้งตอนนี้แล้วก็ในอนาคตจะมีผลงานอะไรไปฟังค่ะ
แล้วก็สำหรับแฟนคลับผมว่า ผมขอบคุณแล้วกันที่จริงๆแล้ว มันเหมือน ผมว่าผมผมเป็นคนโชคดีนะที่จริงๆในมุมของแฟนคลับว่า เราเกิดมาเราไม่เคยคิดว่าเหมือนเราจะมีคนที่มาชื่นชอบในตัวเรามาเชื่อในตัวเรามาให้คุณค่ากับตัวเรา มารักในสิ่งที่เราเป็นมารักในสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยผมผมว่าผมโชคดีมากที่ ที่มีคน appreciate สิ่งนั้นๆอะไรเงี้ยผมขอบคุณที่ทุกๆคนให้คุณค่ากับสิ่งที่ที่เรากำลังทำสิ่งที่เรากำลังเป็นแล้วเราผมเชื่อว่า ผมจะเต็มที่แล้วก็ เหมือน เป็นความสุขและสร้างความสุขให้กับคนทุกๆคนต่อไปแล้วก็ผมผมผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วทุกๆคนก็เป็นเหมือนความสุขของผมที่ drive ให้ผมทำงานและเดินต่อไปข้างหน้าต่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรที่ผมเชื่อว่าจริงๆทุกๆคนนะ support ด้วยความรู้สึกที่ดีความรักทั้งนั้นอะไรเงี้ยผมว่า ผมก็รักแฟนคลับทุกคนเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราทำอะไรให้ได้เราช่วยอะไรได้เราก็จะเต็มที่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ผมคิดว่าในอนาคตเราก็จะ หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กันและกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ มองอนาคตภาพตัวเองในฐานะศิลปินไว้อย่างไร ก็จริงๆผมว่า เราก็คงพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆมั้งครับในฐานะศิลปินการทำเพลงเราก็คง เหมือนทำเพลงใหม่ๆหามุมใหม่ๆทดลองไปเรื่อยๆโตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึง งานแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราเรายังรู้สึกว่าเรายังประสบการณ์น้อยในอนาคตเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นคนที่เก่งขึ้นเป็นคนที่ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตได้ทำเพลงกับคนเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดยอดจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าสมฉายาเทพบุตรจริงๆค่ะสำหรับบิวกิ้นพุฒิพงศ์เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นติดตามผลงานของเขาด้วยละกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลงานการแสดง หรือว่าจะเป็นผลงานของซิงเกิลอะไรก็ตามนะคะเอาล่ะมาที่สกู๊ปมายาออนทัวร์ของเราวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะพาบินไปเลยนะคะ ลัดฟ้าไปเลยคุณผู้ชมค่ะสำหรับการส่งตรงนะคะคลิปสัมภาษณ์พิเศษส่งตรงจากเกาหลีใต้เลยคุณผู้ชม กับจองยอนบิน สตีเวนคิมนะคะแล้วก็ซูอิลและอูบินสี่หนุ่มไอดอลหน้าใสค่ะ แห่งวง LUMINOUS นะคะ rookie boy group น้องใหม่ค่ะจากค่ายบารูนซอน ดับเบิลยู ไอ พี นะคะซึ่งต้องบอกว่าเพิ่งเดบิวต์นะคะ เคป๊อปไปเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาค่ะ พร้อมเพลง Run จากมินิอัลบั้มแรกของพวกเขาชื่อว่า Youth นั่นเองค่ะอ่ะ วันนี้เรามีคลิปสัมภาษณ์ให้เขาได้ทักทายแฟนๆ แนะนำตัวสักนิดนึงหน่อยค่ะ
마야 채널 인사드리겠습니다.
마야 채널 인사드리겠습니다.
둘, 셋!
LUMINOUS!
안녕하세요, 루미너스입니다.
안녕하세요, 루미너스입니다.
สวัสดีครับ ผม영빈ครับ
สวัสดีครับ ผมสตีเวนครับ
สวัสดีครับ ผมสุยครับ
สวัสดีครับ
ผม우빈ครับ 아, 수일이 형의 어, 우리 수일이 형은요. 아, 이건 진짜 그 데뷔 전부터 항상 얘기했던 건데 정말 트렌디함을 듣는 귀, 음악적으로.
아, 저 칭찬할 게 그거밖에 없어요?
이게 아 근데 내가 가, 굉장히 부러워.
그치, 그러, 아, 그럴 수 있지.
어,
부러워하는 부분은
응.
내가 엄청 부러워하는 부분이라서
뭐. 네.
엄청 트렌디한 감각.
아,
음.
감사합니다. 뭐 여기도 만만치 않게 어렵고. 또 스티브는요. 스티브는 그 뭐랄까 가구 같은 거나 어떤 저런 고쳐야 될 게 있을 때 되게 잘 도와주고, 네, 먼저 막 조립해주고 그래서 너무너무 고마워요.
칭찬할 게 그거밖에 없어!
<laughs> 아니 나는 이걸 정말 고마워. 왜냐면 제가 최근에 의자를 샀는데 스티븐이 조립을 도와줬거든요.
민망하다.
저는 영빈 형의 춤 실력이 진짜 부럽습니다.
아, 아,
진짜
감사합니다.
칭찬. 음.
어, 부끄럽다 이렇게 들으니까.
<laughs> 빨리 톡 해야 돼.
아, 네. 아, 네. 저는 우빈이한테 칭찬할 거는, 아, 뭐야, 칭찬해주고 싶은 거는 일단 우리 루미너스의 메인 보컬이잖아요. 일단 노래 실력부터 시작해서 또 목소리가 특히 너무나 허스키한 보이스가 너무 좋은 것 같습니다.
감사합니다.
หุยน่ารักจังเลยอ่ะคุณผู้ชมนะคะสี่หนุ่มนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะต้องบอกว่า LUMINOUS นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ สัมภาษณ์ต่อเลยดีกว่านะคะให้ได้หลังจากที่ได้ทำความรู้จักกับแฟนๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาหลายคนนะคะที่เป็นแฟนคลับจะเห็นผลงาน pre debut ของเขานะคะในวันนี้เนี่ยเขากำลังจะมีซิงเกิลเดบิวต์เขามีความรู้สึกอย่างไร แล้วก็ถามคอนเซปต์หน่อยว่า Youth เนี่ยคืออะไรนะคะ ไปฟังจากทั้งสี่หนุ่มค่ะ
네, 뉴스 앨범 컨셉은요, 저희의 청춘을 담은 건데요. 청춘의 멋짐과 그 이면을 동시에 담아내려고 대- 노력했고요. 어, 꿈을 꾸는 모, 모든 분들이 공감하실 수 있게 그 꿈을 꾸는, 꾸면서 가는 길이 이렇게 쉽지만은 않잖아요. 이렇게 힘들 때도 있고 외로울 때도 있는데 그 부분을 대변하고자 저희가 많이 노력했습니다.
โอ้โห นะคะ ก็ไม่ธรรมดาคุณผู้ชม หลายคนฟังออกนะคะ ดิฉันก็ต้องแปลให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ดิฉันก็แปลฟังมาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน่ารักเรารู้สึกว่าอินอะเวลาเขาพูดอะเรามองชอบมองหน้าเขาอะเราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่ว่าเรายิ้มนะอ่ะต่อไปถามกันบ้างว่าเพลงเดบิวต์นะคะ เพลง Debut Run เนี่ยมีจุดเริ่มต้นอย่างไร แล้วก็ต้องการสื่อเรื่องไหนให้คุณผู้ฟังบ้างนะคะ แล้วก็ได้เล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงการทำงานเพลงอัลบั้มนี้หน่อยไปฟังจากเขาค่ะ
곡인가요? 그리고 노래가 어떤 의미가
저희 타이틀곡 Run 같은 경우는요, 어, 이번 앨범 뉴스 청춘에 아주 걸맞는, 아주 알맞는 알찬 곡이고요. 아마 청춘이라는 단어가 런이랑 단어랑 그 가사랑 너무 잘 맞아서 공감과 위로가 잘 되지 않을까 생각합니다.
앨범은 준비대한 재밌는 얘기가
어, 앨범을 준비, 준비하면서요. 어, 특히 뮤비 촬영할 때
음,
재밌었던 게 그때 그 뮤비를 준비하면서 연기 수업을 처음 배웠어요.
그쵸, 그쵸, 그쵸.
다 같이. 그래서 뭔가 진짜 어색했어요. 처음에 연기 수업을 배웠을 때 뭔가 어, 뭐지?
음,
내가 <laughs> 왜 이렇게 로봇처럼 움직이고 있지?
음.
네, 그런 게 진짜 재밌었습니다.
นี่เลยนะคะก็บอกไปเรียบร้อยนะคะ หลังจากเพลงแล้วก็ เอ็ม วี แฟนๆ จะได้เห็นผลงานอะไรนะคะจาก LUMINOUS บ้าง แล้วก็อยากจะให้พูดถึงความประทับใจสักหน่อยแน่นอนการทำงานหรือว่าการที่เขามีแฟนคลับหลายที่เนี่ยโดยเฉพาะชาวไทยก็เยอะเหมือนกันนะคะ อยากจะให้พูดถึงเรื่องราวการประทับใจที่มีต่อแฟนคลับชาวไทยและก็ประเทศไทยนะคะะอย่างเช่นจะอยากมาเจอแฟนๆไหมเพราะว่าต้องบอกว่าเห็นวิวผู้คนหรือสถานที่ต่างๆในตรงไหนของประเทศไทยที่ชอบ อยากจะมาเมืองไทยบ้างหรือเปล่าดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันไปฟังได้เลยค่ะ
네, 저희가 뭐 공식 영상이나 아니면은 틱톡 아니면 저희 에스엔에스로 더 빨리 찾아뵐 수 있도록 저희가 노력하겠습니다.
음.
뭐 어떤 태국 음식을
네, 저는 어, 태국에 아직 가보지는 못하였지만 태국에 가보고 싶다는 생각이 든 이유가 저는 태국 음식 중에 팟타이라는 요리를 굉장히 좋아하기 때문에 어, 나중에 태국을 가게 된다면 저희를 사랑하는 팬분들께서 맛있는 팟타이 집을 추천해 줬으면 좋겠습니다.
네, 저는 태국을 가봤는데요. 뱅콕이랑 크라비 네, 를 갔는데요. 크라비가 진짜 너무 좋았어요. 뭔가 바다도 이렇게 있고 어, 산도 있고 일어나면 음식도 진짜 맛있고 뚝뚝이도 타고 그래서 <laughs> 네, 한번 기회가 되면 또 다음에는 뭐 공연하러 뭐 네, 갈 수
오.
있지 않을까 네, 싶습니다.
당연히 가야죠.
네.
네, 저도 태국을 가보진 않았지만 제가 정말 자연과 뭐 도시 그리고 여름 날씨를 되게 좋아하는데 그게 정말 딱 태국이라고 생각하거든요. 그래서 꼭 한번 가서 멤버들이랑 가서 공연도 하고 팬분도 뵙고 그렇게 재밌는 추억 쌓고 싶어요.
음, 그쵸, 그쵸, 그쵸.
어, 저도 태국을 한 번도 가보진 못했지만 만약에 저희가 태국을 간다면 첫 번째로 방문한다면 무조건 공연 때문에
음, 그쵸.
아, 진짜 뜻 깊죠.
너무 막 어, 너무 오래 기다려 주시고 또 보고 싶잖아요. 그래서 무조건 공연이나 일단 팬분들을 만나는 시간을 가지러 가고 싶습니다.
그쵸.
조 금만 더 기다려 주세요.
네, 기다려주세요.
라이너스! 지금까지 LUMINOUS였습니다. 감사합니다.
และนี่นะคะคือ สี่ หนุ่มนะคะแห่ง LUMINOUS นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะไปติดตามทั้ง สี่ หนุ่มนี้ได้เลยนะคะสำหรับซิงเกิลเดบิวต์นะคะ Run นะคะที่ต้องบอกว่าเป็นมินิอัลบั้มแรกเลยนะคะสำหรับ Youth นั่นเองค่ะ ติดตามด้วยละกันนะคะ แต่วันนี้น่าเสียดายค่ะ หมดเวลาแล้วแล้วสิคะคุณผู้ชมค่ะ ยังไงกลับมาติดตามฝนได้ใหม่นะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะคะ ช่วงก่อนมื้อเที่ยงเนี่ยก็ดูไปทำอาหารไปหรือว่าทำกิจกรรมอะไรไปก็ได้นะคะเพลินๆดีใช่ไหมอ่ะวันนี้ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
มายาออนทัวร์ มายาออนทัวร์